สวัสดีครับน้านะ วันนี้จะพามาเปิดดูชิปหัวตาล ชิป 3 เดือน 3 เดือน หน้าตาจะเป็นยังไง มาดูกันครับ ดูกัน มาดูกัน มาลุ้นกันเลย โอ้โห โอ้ เกลือกันชื้น สุดยอดครับ เก็บน้ำ ดูดน้ำ ซับน้ำได้ดี เกลือกันชื้น เยี่ยมยอด โอ้ ชิป 3 เดือนครับ 3 เดือนเริ่มจะแห้งแล้ว โอ้ ความมันได้ครับ มันได้เลย มันได้เลย ชิป 3 เดือน กำลังแห้ง สวยครับ สวยหรู สวยหรู สวยงาม กลิ่นหอมนวลมากเลย ชิป 3 เดือน อย่างนี้ใช้ได้ยังครับน้านะ 3 เดือน ความมันได้เลยครับ แต่ยังมีน้ำ ยังเป็นน้ำอยู่ ใช้ได้ยังครับ แนะนำด้วยครับ ชิปหัวตาล ผ่านไหมครับน้านะ แนะนำด้วยนะครับ